สวัสดีค่ะ
นั่น
สวัสดีค่ะน้องมาร์กี้เดอจ้า
หนูจะพี่ได้ยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูก
แม่
พี่ไอ้นั่งส่อง
พอต้องเดี๋ยวว้าวว่า
ของ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
FC นิลุยชาแนลค่ะ
น่ะ
แม่วัดดีเอาโหลดด้วยนั่น หลาบวัดดี
ส่องหลายดิ ก็มาสวัสดีส่องของ น่ะ แม่มันเปียผมใหม่พี่น้อง
เปลี่ยนสวยแท้
หาเหาฟอร์แมนไรบอกใครขับปุ๊บ
บ่อยจักปีเลยจังไหนยากสักหนึ่งผม
ถ้าเกิด
แต่เมื่อเกิด
มันตัดตะเคีย
เขินมากวันไหนลูกไส้ดิ
เกิดมากหัวกระไดโคก
มาดำ
แม่มาเด่นมืออ่อนมืออ่อนจงชีวะ
เอา
เห็นก็แม่ย่าให้แม่ย่ามานั่งให้ดิ
มืออ่อนมืออ่อนกับยังก่อน
เดี๋ยวนี้
การมันเหลือ
มืออ่อนกับยังลูกมืออ่อนกับยังก่อน
แข้งขางมันมาบัน ดึงซีกมาโหลดได้ขนาดมาก
นางเด็ดอะไรไปเนี่ย
เรียนนี้เรียนนี้อันนี้มาได้
สักไล่แล้ว
เขาคือมีแต่อันนี้มาเขามาส่องเขาสมบัติ
อืม
ว่าเมียน หือ เอาผู้ใดน่ะ
ป้าป้า
ป้าปา
ป้าป้า
ป้าปาน้องมากกี้ ยังจำได้อยู่ด้วยนั่นเห็นอยู่ด้วยนั่น หาป้าปานะป้าปาไปใส่ง้อขึ้นเงียบเลย
ทำอะไรเนาะ
ป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าบอกป๊าป๊ามาเต็มบอก
อืม
แป๊บเดียวถึงอ่ะ
ผู้เบิ่งอย่าของไงไม่ไงฮะ ผู้เบิ่งอย่าของไง
ซีโอ เอ้าว่าให้หนูเอานี่มาถึงเหนื่อยไปเรื่อยๆว่ะ
อันใหญ่หอมน้ำแข็งเล็กกับพอแล้ว
เอ้าขึ้นมาไกลแทน
สักร้านไหนว่าไล่ยุกแย่มขึ้นร้านหรอเลย เมื่อดำ
แม่มาเบิ่งอันนี้
คุณแม่กับมาล่างตีนให้พี่น้องเลย
แม่ว่าล้างทีนลูกสาวแล้ว
แม่ลอง
สวัสดีค่ะ
คนเข้าใจ
แยกรถหัวใจ
ยังเลย หลายก็เก่า นุกเลยสูงก็เก่า เศร้าไปเรื่อยเนาะพี่น้อง
คนเข้าใจกับป๋านะ
กดได้กดได้ กดได้หัวใจ
กดรัวๆให้แม่ ป้า
เอาน้ำยังย่ายมาล่างเออคืออุ่นค่ะ มันห่อนอยู่เลย อุ่นจนห่อนคางลง
เอาข้างนี้บ่ ห่อนที่ข้างนี้ข้างซ้ายล่ะ
โอ้ทาง
แม่แม่ แม่แพ้ แต่คิดว่าแม่
ขวดน้ำ โต๊ะโต๊ะโต๊ะอันนึงอันน้ำไม่มียาเนี่ย ขวดน้ำไม่ยายาอยู่ที่ใส่ไปเยอะ นอนอยู่ค่ะ
ขี้ไข้จับพี่น้อง ขี้ไข้จับกินก้มก้มย่ามอาบน้ำมันก้มล่างมาถึงนี่นะ
แม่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 บ้าง อีนวด
แก้วอะ
พี่ไปที่แยกวานคุยนะ
อวยรถก่อน
เนื้ออันเนื้อวาง
ไปบ้างคุณ
เปลี่ยนกันอะไร
แม่เย็ดเหรียญนะแม่กดเหรียญเหรียญเหรียญ
หนูเฮ็ดบานหนูเฮ็ดอันนี้ครับแม่
เฮ็ดเด้อเฮ็ดแม่
บ้า
ให้หนูเป็นคนร้องนะ ให้หนูเป็นคนดวงนี่บายคนกี้จะแทงในท้องมีตะกี่สี่ท้องเนี่ย เอา
คือดีหือมา
ไม่ห้าม
เว้ยนะ
น่ะ เฮ้ยฮู้
มาเฮ็ดอันนี้เอามา มาเฮ็ดอันนี้มา เกามาดิกู้กู้
พี่ยกขาถึงกูเจ็บขา ลง
เป็ดเป็ด ขัน
ดึบ
ที่ขั้นค่ายเห็นยัง บ่เขาเฮ็ดอันนี้เฮา มาเฮ็ดอันนี้เฮา
คนได้หลายคนนี้
ใส่อันนั้นใส่แอปมองไหน นี่บอก
จากเด้อบ่จาก
แอปบันนี้
บ่เคยเล่นเลย แมน <laughs> ทำมากี่
ไว้ อันนี้เนาะ ใส่
เอากินได้ยัง อันนี้ดู
พาเล่น TikTok กับพี่รองแม่ลูก
เอาอัน เออเอาอันนี้เอาอันนี้ อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาเห็ดเย็นเย็นได้ไหมล่ะ
ทายอย่างนี้ กดจะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องมาร์กี้ให้ด้วยนะครับ
ไล่ไล่ที่ได้ดีที่ระเบิด
ไล่ FC สกอน
มันไปไล่ที่ได้ดี
เอาก็ไม่ FC สกอน
คุย FC ลูกคุย FC ก่อน
ที่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับเราเป็นพร
เอากับฝากช่องยังหมดละ <laughs> แม่
นั่นแม่ลงละ
เด้อเอาอีกก่อนอีกก่อนอีกหน่อยก่อนค่อยลาก็ได้
รู้สึกแบบมา
หนูสิเบิง เอาขึ้นสิว่าหนูสิเบิงหนูจะดูเลยลูก <laughs> เนี่ย เนี่ย
มา
เอาอ่านไปลองแน่อ่านไปลองแล้วกัน ใช่ก่อนแจ็คแป๊บโฮอันนี้เลย
ข้ออะไรย่าย
อันนี้มา
เด้อ
โอ้ยนมกระตึงดึงครับ
นมก็เด้งเลย <laughs> ถ่วงนมแม่
แม่
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนอยากโดนแกงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลให้เฮ้ย
ไปรอก็ได้หัว อยู่นี่แหละตายอยู่นี่แหละ
ตายอยู่นี่แหละพ่อ
ไปรอ บ้านออลีให้คนอยู่บ้างนะ
เอาหม้ออะไรด้วยบ้าน
คนเบิ่งอะไรดิ
แม่แม่เอาไม่ไม่ เอา เดี๋ยว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ นั่นครับเพื่อน
<laughs>
หมาตัวอื่นไหนล่ะ
ทุบ
ดังปัดปัดปัด
เตือกันตีนไปฝากงาบุกตูตัวมัว
นั่นมั่ว มั่วตัวลูก
แม่มาเอาไม่ เอาเป็นตรงหัวครับ
ผู้ใดสองคนนั่น
ยินกับตา
อือหือ ซ่อมบ่ไรงัวแลน เอามันก็แลนงัว
โอ้บอก
<laughs> บอกไอ้เงี้ย
ฮะ งัวมันคือหาจากแลน
มันหูจักควงว่าตรงนี้
เออ ไปลูกไปแล้วก็แลนล้วน
แม่
บุญยูทูบ
แลนบักคันบุญกระเทย
แล้วลีเนี่ยไม่ได้แสดงเนี่ยแล้วลีเนี่ย
เอองัวกัน
มันยากอีหลี
แล้วลีเนี่ยไม่ได้แสดงไปแปดแสนกันเลย
ตายน่ะ
งัวกันหาจาก
อุ้ยเบอร์นี้เนี่ย
นั่นแหละ
อันตัวนี้มึงลงมือแรกกันบ่
อุ้ยนุ่มขนาด
จะลืมให้สงสารสักหน่อย
นายยังเมืองมั่วกันแบบตัว
นี่อยากเบิ่งมั่ว เอา
นี่
เอาเอา
นี่
นั่น
นี่
นั่น
ฝรั่งเขานี่เนี่ย ได้หาได้ส่งที่จะตายไปปะ เออ
อะไรไอ้
ผู้ใดคือสวยเทวาอยู่ในลูก
นุกกี้อันนี้แม่ค้ากวน
มึงบ่ได้ไปนำมันบ่ตอนนี้
หน้าขาวขึ้นน่ะขึ้นน่ะ มือกับขาว
ทายเองเด่นคอยนอนคุยโทรศัพท์อยู่หลักทาย
นั่นล่ะกูบ่ได้ย่างไปนำมึง
ขึ้นน่ะเฮ็ดเป็นค่ะ
นายยังขาวกว่า
กูบ่ได้กินแค่เกีย
แฟน นี่นี่ นี่
ออนซ่อนกับดอกเอ้ยดอกงามดอก
นี่
สองคือขาวขึ้นน่ะ
ออนซ่อนมันได้เก็บนะ
หัว โดนนะ
ป้าป๋าก็ไม่เขียวลูก
หัวต้นโดนนะเลย
หัวรถ เออ โอเคแล้วพี่น้องลูกแล้วพี่น้องเร็ว
ลาพี่น้องสักก่อน
แล้วน้องเร็ว
โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืม
กดดังไปช่องน้องมาร์กี้แล้วก็ โอ๊ต น้อง มาร์กี้ Channel แล้วก็โอ๊ตยาว
ช่องอะไร
Channel แล้วก็
นี่เลย
เนี่ยนี่ลุย Channel แล้วก็
แม่ต้อม
ไม่ว่ามัน
คือว่าแม่ต้อมไปแล้ว ช่องไหนอีก
เราโดนา Channel แล้วก็
อ่า ติ๊กบัส
ติ๊กหวาน Channel แล้วก็
อะไรอีกคะพูดไปเลย ป๋าต้อม
แม่เป็นกับพี่พลอย Channel
โอ้
เอ้า
ทุกคนเลย
สองแอมบ่มีบ่
สองแบบไม่มองสองแบบ
แล้วก็ของ ออนไลน์
โอ้
Channel
โอ้ยร้อนแอมแค่เนี่ย
หลายกัน โอเคจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย